สวัสดีครับโอ้โหเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักเลยนะครับวันนี้ผมนะครับได้พระหินแกะนะครับผมกุเจดีย์แปดเหลี่ยมนะครับมาหนึ่งองค์นะครับผมแล้วก็พระชัยนะครับอีกจำนวนหกองค์นะครับนี่นี่เลยนะครับนี่เห็นไหมครับ เนี่ยพระชัยนะครับ อยู่อยุธยานะครับผมขนาดหน้าตักประมาณหนึ่งนิ้วถึงหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับผมเนี่ยได้มาทั้งหมดจำนวนหกองค์เลยนะครับนี่ นะครับน่ารักน่ารักนะครับไซส์น่ารักน่ารักนะครับ นี่ครับ ไซส์น่ารักน่ารักนะครับนี่เห็นไหมครับ โอ้โหสวยจริงๆนะครับนี่เดี๋ยวถ่ายด้านหลังให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่ นี่เลยนะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ อ่าแล้วก็อันนี้นะครับเป็นพระหินแกะนะครับกูเจดีย์แปดเหลี่ยมขนาดหน้าตักสี่นิ้วนะครับผม ขนาดความสูงนะครับจากฐานนะครับถึงยอดเกตเลยนะครับเจ็ดนิ้วครึ่งนะครับผม นี่ครับ เป็นศิลปะสุโขทัยนะครับงดงามมากนะครับผมล่ำบึกนะครับผม องค์นี้นะครับตั้งใจน่าจะแกะเป็นสามขานะครับแต่ก็ได้ประมาณนี้เท่านั้นนะครับเพราะว่าเป็นหินแกะนะครับ ครับเห็นดูที่ก้นไหมครับ เห็นที่ก้นไหมครับนี่ เป็นรอยแซะนะครับผมเนี่ยของสุโขทัยต้องเป็นรอยแซะแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ โอ้โหสวยงามมากๆนะครับผมนี่เห็นไหมครับ ไม่ค่อยเจอนะอ่าที่ผมเจอได้นี่เพราะว่า อ่าเสาะแสวงหานะครับผมได้มาอย่างงดงามมากๆนะครับนี่ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ เอาเป็นว่าถ้ามีเพื่อนสมาชิกท่านใดชอบนะครับ ก็ โทรสายตรงมาหาผมได้เลยนะครับผมโทรมาหาสายสายตรงผมได้เลยนะครับผม อ่าเพื่อนๆสมาชิกที่เป็นลูกค้าประจำผมนะครับรู้ดีนะครับผม ไม่ต้องกลัวนะครับผมส่งจริงนะครับผม ส่งจริงๆเลยนะครับ เห็นไหมครับสวยๆงามๆนะครับนี่ อ่า เอาเป็นว่าถ้าชอบองค์ไหนทักมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ